เออ เออ ไอ้คึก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  ไอ้จี ฮะ
นะ
เด็กดื้อของพ่อแล้วลูกเออ นี่แล้วเด็กดื้อ อะเด็กดื้ออะเด็กดื้อ เออ อะเด็กดื้อ เด็กดื้อ อะเด็กดื้อ เด็กดื้อ เด็กดื้อ
เด็กดี
เด็กดื้อเด็กดื้อ
อืม
เด็กดื้อ เด็กดื้อ เด็กดื้อเด็กดื้อ เด็กดื้อเอ๊ะ เด็กดื้อนี่แหละนี่เราเด็กดื้อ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  จึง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  อืม
เห็นแต่หน้าน้อง
เฮ้ยอย่าอมมือ เดี๋ยวแหย่ตานะ
เล็กแข็งแรง
เล็บยาวลูกนะ เล็บยาวแหย่ตาลูกนะ เออ เดี๋ยวแหย่ตานะ เล็บยาวด้วยอมมือทำไมลูกหืม
โอ้ย
อมมือ
เอามือไม่ดี
หืม ยังไงอะเลยไม่หัวเราะแล้วเนาะ
เอาไหน
ไม่หัวเราะแล้วอมมือแล้วอมมือแล้ว นั่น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 
ถ่ายรูปเหรอ
อมมือได้ไง
ไม่
อันนั้นนั่นอมมือได้ไง
ด้วยสาปยุติกุลดูดิ ปยุติกุลเดี๋ยวคอยดูผู้ชาย เฮ้ยออกข่าวแล้ว
ลูกเห็บลูกเห็บ
นก ออกข่าวแล้วนี่เนาะ ออกข่าวแล้วเนี่ย อะไรนะ
โอ้ลูกเห็บเยอะมาก
บ้านเราเหรอ
อืม
ได้ปะ
ใช่
ใช่
แล้วพายุลูกเห็บ เป็นแข็งตกลงมา
มาจากสลิสาลิยุติกุล บ้านเรา ไม่ได้ ที่ไหน มาที่เรื่องทางนี้ เฮ้ยดีเหรออืม ต้องเป็นเรื่องเล่าถึงนี้ เนี่ยแบบเดียว
เอ๊ะอมมืออะเด็กอมมือ เด็กอมมือ
นี่ว่าทูเจอร์แบงค์
พายุลูกเห็บแรงถ้าเกิดโดนหั
รู้แล้วอะไรนะ หนักจังเลย ที่ยกน้ำหนัก ที่ไหนอะแบงค์ ไม่รู้
เดินเหยียบแล้ว หือ
พายุลูกเห็บ สัตว์อะไรยี่สิบเป็นยิงเป็นยิงยิง นั่นปูขายหนูมันดี ปันนามานามานั่นปูปูกำลังจะเจอเนื้อคือ ขายนามานามานั่นปูปู ตาปู มีแต่ปูกล้ามโตมากมาย